สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องผู้ที่กำลังรับชมคลิปนี้ทุกท่านครับ วันนี้ผมมารีวิวตู้เทอร์โบนะครับผมเทอร์โบ 18 นิ้วครับตู้ซับเบส ของ น็อตซาวด์ ครับสูตรของ น็อตซาวด์ เองครับผมตัวนี้ก็ผลิตขายมาหลายปีแล้วล่ะสูตรของ น็อตซาวด์ เองเลยนะครับ ตัวนี้ใส่ดอกด้านหลังนะครับผลิตจากไม้อัด 20 มิลเกรด A ครับตาภูเขาครับ ขอบเหล็กครับขอบเหล็กทั้งใบนะครับด้านล่างก็จะมีไม้ตีนตู้ให้น้ำนะครับ หัวจับเป็นแบบเจาะไม้นะครับ เจาะไม้ด้านข้างเข้าไปครับ อันนี้เป็นฝาปิดครับพี่น้อง ฝาปิดเขาก็มีไม้ดำ ด้านในครับเพื่อความแข็งแรงแล้วก็กันเสียงออกด้านหลังครับ ตอนนี้ตู้เปล่าอยู่ที่ใบละ 2,700 นะครับผมราคานี้ยังไม่รวมส่งครับ นี่ครับพี่น้องอันนี้คืองานสำเร็จเรียบร้อยแล้วครับ ตู้เปล่าใบละ 2,700 นะครับไม่รวมส่งครับ ขอบเหล็กตะแกรงเหล็กครับ ตัวนี้ส่วนสูงอยู่ที่80เซนครับพี่น้องลึก80เซนแล้วก็กว้าง56เซนติเมตรครับ สำหรับพี่น้องที่สนใจครับนี่ครับงานสีหนาๆเลยครับ ทนน้ำครับ กันน้ำครับทนน้ำทนแดดทนฝนครับผม พี่น้องสนใจเดี๋ยวติดต่อกันเข้ามาได้ครับ ตามเบอร์โทรข้างล่างคลิปครับ นี่ด้านหลังเขาเจาะหูเป็นแบบใส่สเปคคอนกลมไว้ให้นะครับพี่น้องแล้วก็มีโลโก้น็อตซาวด์ครับ ใบละ 2,700 ไม่รวมส่งนะครับราคานี้ครับ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามแล้วก็รับชมครับฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ กดติดตามมาน้ำด้วยครับพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ด คลิปต่อไปครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนี่สิรีวิวตู้หยังกะคอยติดตามเบิ่งครับพี่น้อง สนใจก็ add ไลน์มาก็ได้ครับ add ไลน์กับตามเบอร์โทรล่ะครับผมเบอร์โทรนี่เป็น ID ไลน์เลยครับด้วยครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและก็รับชมครับพบกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ